เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลด่านสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ชีพปราการ ฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้คอนโดกัญญาเฮาส์ หมู่บ้านกัญญาเฮาส์ ซอยด่านสำโรง ห้อง สิบหกทับสี่หนึ่งหก ชั้น เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ผู้พักอาศัยอยู่ห้องข้างเคียงเล่าว่า ห้องดังกล่าวมีนายนัทซึ่งเป็นพนักงานอยู่บริษัทในนิคมอุตสาหกรรมบางปูเป็นเจ้าของห้อง ในช่วงเช้านายนัทได้ออกไปทำงาน ก่อนเกิดเหตุพบเห็นกลุ่มควันจำนวนมากลอยออกมาตามช่องประตูและหน้าต่าง จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลด่านสำโรง เข้าระดมกำลังฉีดน้ำระงับเหตุดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากพบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอาทิพัดลม ตู้เย็น เตาอบไมโครเวฟ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์และชั้นวางของ ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตามจะได้สอบสวนหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย